เครื่องมือเทคโนโลยีมาใช้ให้ทันสมัย
ชอบตบมือให้ท่านนายกวิสาหกิจหน่อย ชอบไหม อยากให้จัดเดือนละกี่ครั้ง
โอ้โห 3 ครั้ง
เยอะไปนะไม่เอา
สวยสะอาดแล้วก็ น่าอยู่อันดับต้นๆของคลองสามเลยนะครับ วันนี้เองได้เห็นพี่น้องมาจำนวนมากก็ รู้สึกดีใจ ก็มีทีมของท่านสจสุริยากับท่านนายกเอกนายก
อ่า
หลังจากพิธีรับมอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจักรยานกำลังจะออกแล้ว
รางวัลนะครับถ้าเกิดช้าเพียงแค่1 ถึง 3เท่านั้นสิทธิ์ของท่านจะหมดไป ครับผมและเรื่องงานนะครับหรือว่าการที่จะ นำเรื่องรถลงทุนนะครับเอามามอบให้กับท่านเป็นการช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวขอก่อน
ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นรถ ambulance
ที่ว่าใครมีความสามารถที่จะยกได้ ไหวไหมครับ ไหวโอ้ วัยรุ่น
แต่สำหรับของอบต.คลองสามนะครับ ผมบอกว่าท้องถิ่นกับการเมืองใหญ่มันต้องแยกออกจากกัน การเมืองใหญ่ก็คือ
หลักสูตรนี้
อ่า
ปลูกฝังน้องๆให้ไปรู้
หลายท่านอยากจะรู้แหละแล้วแบบปีหน้าจะเข้าเป็นยังไงน้องกี่ขวบยังไงนะคะ
ครับ
สามารถสอบถามจากทหารธรรมนะคะเขามีอุปกรณ์ให้ครบเลยแค่ไปนั่งรถเท่านั้นเองนะคะเรียนเชิญได้ค่ะ
ครับ ครับ
ถัดจากกองสวัสดิการสังคมเป็นกองศึกษาเก่งทั้งหมดค่ะ
เราจะมาแจก อันนี้สะดวกแล้วก็
มากระซิบแล้วนะคะรถเก่งทั้งหมด ค่ะ
ถ้าท่านไปช้า ล้อท่านอาจ
นายกอบตคลองสามนะคะ
ก็ได้เลยมาถึง
นายกสมาคม นายกอบตคลองสามนายกสมาคมอบตแห่งประเทศไทย
เกิดปัญหานะครับไฟฟ้าลัดวงจรนะครับซึ่งเราจะต้อง เจอกับแทบจะทุกวันนะครับ
อำเภออะไรจังหวัดอะไร ปาไปอีก5 นาที นะครับ จังหวัดโทรมาหาคลองสาม นะครับอำเภอคลองสามเขา จะนะครับ5 นาที กรุงเทพโทรหาปภ จังหวัด
คุณพี่ได้แมสยังเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นหนูเอาแมสให้อีกเอาน้ำให้อีกเหมือนกัน ดูแลดีเลยเป็นครอบครัวมิซู
ที่ผ่านมาอยู่นี่มา9 เดือนแล้วนะครับ ก็ได้ ทำโครงการกับบิ๊กแจ๊สท่านกำลังวิทย์ตุกระจ่างกับท่านนายกวิทยาศักดิ์เรื่องท่านนายกวิทยาศักดิ์ฮัดดาเรื่อง ดูดเลนลอกท่อนะครับ ตอนนี้ก็ดูดไปได้หมดเกือบครึ่งของโครงการในคลองสามแล้วนะครับ ผลตอบรับที่ผ่านมาก็คือน้ำเริ่มไม่ท่วมแล้วครับ เริ่มชาวบ้านเริ่มมีความสุขแล้วนะครับ ก็เลยมางานอบต.เคลื่อนที่ ด้วยกิจกรรมคนจนตอนนี้เขาลำบากยากจนก็มาแจกของแจกอะไรกันนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ได้สนับสนุนรถดูดเลนนะครับมาผลักดันภารกิจเรื่องของน้ำท่วมนะครับรอกคลอง
เรียกขึ้นมาจับบนเวที
นะครับไม่ว่าจะเป็นรอกผักตบชวาต่างๆในคลองตอนนี้คลองสามก็สะอาดหมดแล้วนะครับดังนั้น
งานของท่านสจนะคะของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะคะที่ได้ลงมาสนับสนุนลงมาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนตำบลคลองสามนะคะโดยเฉพาะท่านยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะคะที่ท่านได้มอบข้าวสารทุกครั้ง100 กระสอบเนี่ยค่ะที่ให้อบต.เคลื่อนที่ของเรานะคะที่สนับสนุนเติมเต็มให้กับอบต.คลองสามให้กับพี่น้องประชาชนของเราอะค่ะ
นะครับซึ่งทำงานนะครับอยู่ในคลองสามนะครับก็พอดีนะว่าที่ผู้สมัครนะครับเข้าลงมา ดูพี่น้องประชาชนชาวคลองสามเรานะครับก็ว่า ช่วยตั้งแต่ คนป่วยนะครับส่งคนป่วยช่วยคนเป็นเข็นคนตายซึ่งผมเองเป็นอาสาสมัครอยู่ในเขตพื้นที่คลองสามมา10 กว่าปี ครับฉะนั้นก็เห็นคนนี้แหละครับท่านยุทธศักดิ์ ชูประเสริฐเนี่ยที่ท่านลงมาแล้วมองถึงรากหญ้าไปจนถึงระดับคนมีตังค์นะครับแต่ว่าท่านมองทุกมิติในการทำงาน